ไฟล์ Vector ก็คือไฟล์ภาพนิ่งที่มี layer แต่ละ layer ซ้อนกันอยู่หลายๆ layer โดยที่แต่ละ layer นั้นไม่ได้ถูกบีบอัดเข้าหากันทำให้เราสามารถเข้าไปแก้ไขในแต่ละ layer ได้วันนี้จะพาไปดูนะคะ อย่างเช่นภาพนี้นะคะหนิงได้ทำการโหลดมาจาก Freepik นะคะ เห็นไหมคะ มีโลโก้ Freepik อยู่ตรงนี้ และถ้าทุกคนเห็นนะคะ จะเห็นไหมคะว่าตรง layer เนี้ยมันจะมีโอ้ layer หลาย layer เลยซ้อนกันอยู่ เยอะมากเลยค่ะ และข้อดีของ layer ก็คือ ไม่ว่าใครจะทำอะไรไว้นะคะ เราสามารถเข้าไปแก้ไขในแต่ละส่วนที่เราต้องการได้ หรือเราเลือกแค่เฉพาะบางส่วนเอามาใช้งานและต่อยอดในผลงานของเราได้นั่นเองค่ะ อย่างเช่นนี่นะคะ ก็จะปิด layer background ออกไป และปิด layer คนออกไป ทีนี้หนิงก็สามารถที่จะเอาเงินทั้งหมดนี้กูเป็นอันเดียวเนี่ยเอาเงินเนี้ยเอาไปต่อยอดผลงานของตัวเองได้เลย Copy แล้วจะเอาไปใส่เป็นแบบเบื้องหลังของเราได้เลย แค่นั้นยังไม่พอ พอเราเอามาแล้วใช่ไหมเราสามารถแบบปรับสีต่างๆ ความจริงถ้าเป็นขาวดำมันก็น่าจะสวยสุด เนี่ยสมมติให้มันเข้ากันแบบนี้ เราก็สามารถที่จะเอาผลงานของคนอื่นก๊อปเอามาบางส่วน แล้วก็เอามาแก้ไขต่อยอดในผลงานของเราได้ นี่แหละค่ะ คือผลประโยชน์ของ Vector นั่นเอง และนอกจากนั้นนะคะ เมื่อเราเซฟไฟล์ที่เป็นไฟล์ Vector ไว้ เราก็สามารถกลับมาแก้ไขผลงานอันเก่าที่เราทำไปแล้วได้ด้วยนะคะ นี่แหละมันสุดยอดตรงนี้ หรือว่าเราจะเอาผลงานเดิมนะเอามาปรับใช้ในผลงานใหม่อย่างนี้ มันก็ทำได้ค่ะ นี่แหละค่ะ ที่ทำไมโปรแกรมที่เปิดไฟล์ Vector ได้มันถึงโคตรเทพเลย โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย